โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ GIFTTER กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟจะมาสอนวิธีวาดผมยังไงให้ดูพลิ้วนะคะ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เข้าใจทฤษฎีก็พอนะคะ ตามที่เห็นภาพตอนนี้นะคะ ก็มันเป็นกฎของแรงลมนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าเวลาลมพัดมาเนี่ย ก็คือจากพัดลมไปทางนี้ ผมมันก็จะต้องปลิวไปทางนี้ใช่ไหมคะ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะปลิวไปทางนี้ใช่ไหมล่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไง โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเกจะมาสอนวาดแบบ ทิศทางของ ผมกันก่อนนะคะ ก็คือถ้าเป็นหน้าตรงเนี่ย แน่นอนว่าผมจะต้องตกลงมา แล้วเกจะสอนเป็นทรงผมผู้หญิงก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทรงผมผู้ชายอาจจะยังไม่เข้าใจตอนนี้ ผมผู้หญิงมันเวลาสอนแล้วมันน่าจะเข้าใจเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาทำทรงผมผู้หญิงก่อนนะคะ ผมจะต้องตกลงมาใช่ไหม เราเริ่มจากผมข้างหน้าก่อน แน่นอนนะคะว่าหน้าม้าเนี่ยมันก็จะต้อง เฉียงนิดนึงเนาะ แล้วก็ส่วนของผมข้างๆ แล้วก็ลากลงมาเลย นี่ ก็ตามกฎธรรมชาติเลยนะคะว่า เราจะ ให้ผมมันตกลงมา เทคนิค สำคัญของกิฟก็คือ เราต้อง วาดทรงผมให้ดูเหมือนมันเยอะๆอะค่ะ เพราะว่ากิฟติดวาดผมเยอะ โอเคนะคะ ก็หลายคนเนี่ยอาจจะ วาดแล้วแบบทรงผมมัน ตรงอย่างเดียวนะคะ ก็คือแบบทำอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเห็นภาพไหมนะ เดี๋ยวกิฟวาด วาดหัวอันใหม่มาให้แล้วนะคะ ก็คือ หลายคนเนี่ยจะวาดเป็นผมที่แข็งเกินไปนะคะ ตึ๊ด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  นี้ หลายคนทำอย่างนี้เลย ถามว่าได้ไหมก็ได้นะ แต่มันจะดูแข็งทื่อไปไหมอะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ถ้าลองดูผมของคนจริงๆนะ ผมของคนจริงๆไม่มีทางที่มันจะตรงตลอดเวลาขนาดนั้นนะ มันต้องเซ็ตผมขนาดไหนอะผมมันถึงจะตรงอะไรขนาดนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาวาดผมเนี่ย จะต้องมีแยกซ้ายแยกขวา แยกหน้าแยกหลังมาบ้างเนาะ มันจะได้ดูแบบว่า ผมมาโดนเสื้อตรงนี้นะคะ เสื้อ แล้วแบบ มันก็ต้องมีการหักงอกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทรงผมนี่ก็ ถ้าจะให้พิ้วอ่ะ เราต้องนึกถึง ความเป็นจริงด้วยนะคะ ว่าแบบเวลาตก มาแล้วโดน ติดอยู่กับเสื้อเนี่ย มันก็จะ ต้องงออยู่แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะ ส่วน อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเงยเล็กน้อย เงยเล็กน้อยเนี่ย ผมเนี่ย ถ้าวาดแบบผิดๆนะคะ ก็ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม เนี่ยวาดตามเลย คือวาดตามหัวเลยว่า ผมต้องเป็นอย่างนี้นะ แต่ความจริงแล้วนะคะ เราต้อง นึกถึงความเป็นจริงก่อน ก็คือ เวลาเงย ผมจะต้องตก มันไม่มีทางที่มันจะขึ้นไปใช่ไหม ก็ดูลูกศรนะคะ ผมจะตกไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเริ่มจากหน้าม้าเหมือนเดิม ปึ๊บ มันก็จะเอียงมาอย่างนี้นะคะ ผมหน้าม้ามันจะเอียงเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 หน้าม้าเสร็จแล้ว ผมข้างๆนะคะ ก็จะเอียงมา เอียงมาอย่างนี้ ปึ๊บ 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 อ่ะฮะ เห็นไหม แล้วก็ จะต้องเอียงลงไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็วิธีเพิ่มเติมนะคะ เพื่อไม่ให้ผมแข็งเกินไปนะคะ เราจะใช้เส้นแบบตัว S เอ้ย <laughs> เส้นแบบตัว S อย่างนี้ เอาใหม่ S กับตัว C อ่ะฮะ S บวก C S เนี่ย ทำไงถึงจะเป็นทรงผม นี่ค่ะ เราทำนี้ ปึ๊บ เป็นปลายผม เห็นไหม เป็นตัว S ก็เพิ่มลายเส้นไป เวลาโค้งหักงอเนี่ย ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้ อันนี้ ตัว S แต่ว่าตัว C เนี่ย จะ ทำแบบนี้ นี่นะคะ ตัว C ยังไม่คล้าย C มากหรอก แต่แบบ เนี่ย เป็นตัว C แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว C กับตัว S ในการวาดผมนะคะ เราจะไม่ใช้เส้นตรง สังเกตนะ ไม่มีเส้นตรงเลย แต่ว่าจะใส่ผมตรงก็ได้นะ แต่ว่าอยากที่จะให้มันโค้งมานิดนึงอะอย่างน้อยก็ใช้ตัว C เพิ่มมากับตัวเส้นตรงนิดนึง เนี่ย แทนที่จะตรงเลยอะเป็นเส้นงอหน่อยก็ดีอะไรเงี้ย มันก็จะดูผิวนะคะ ดูผมไม่แข็งเกินไป ตามนั้นนะคะ ก็อันนี้เงยแบบสุดๆก็ไม่มีทางที่หน้าม้ามันจะไปอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกฎแล้ว เราจะต้องทำหน้าม้าอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่าฮะ ถามว่าไม่มีหน้าม้าได้ไหม ไม่มีก็ได้ค่ะ แต่ว่าวาดผมข้างๆเนี่ยมันจะต้องถูกต้องนะ ก็เวลาเราเงยเนี่ย ผมมันจะไป อย่างนี้ <laughs> แต่ว่า จะไม่ให้ผมโดนหน้าก็ได้ ผมก็จะอยู่สภาพนี้ แล้วจะตกลงมา อย่างนี้ ตกลงมา คล้ายๆทฤษฎีอันนี้แหละ แต่ว่า เราเงยไง หน้าม้ามันก็เลยแบบต้องพิ้วลงมาข้างล่าง นะ ก็อันนี้เป็นแบบกึ่งๆแบบก้มอยู่อะไรเงี้ย หน้าม้าก็จะต้องตกลงมา เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม หน้าม้าตกลงมา แต่ว่า แทนที่ หน้าม้ามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ประมาณตรงนี้ เราก็ จะวาดหน้าม้าลงมาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าม้ามันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราก้มนะ ก็ ผม ต้องตกลงมาอยู่แล้ว วาดไปเลยค่ะ อย่าคิดเยอะ ผมมันก็ แทรกซ้อนไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแบบจะต้องซ้ายขวาซ้ายขวานู่นนี่นั่น เวลาลงสีเนี่ยเราก็ค่อยมาปรับทีหลังได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นล่างอย่าไปคิดเยอะค่ะ ผมนะคะ มันจะ มีหลายชั้นเหมือนกัน อันนี้คือตรงกลางของผม นี่นะคะ ก็ก้ม แล้วก็อันนี้ เป็น ผมหันข้าง ซึ่งแน่นอนว่าหน้าม้าจะไม่อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม มันจะแปลกๆใช่ไหม ฉะนั้น นี่ค่ะ หน้าม้าจะอยู่ประมาณนี้ ก็ ตรงกลางของผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ ผมเนี่ย ถ้าจะให้มันมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้นะ แค่นี้มันก็จะดูเหมือนผมมัน แบ่งไปข้างหลังข้างหน้า อันนี้อิงจากผมจริงๆนะคะ เพราะว่า ถ้ามันโดนไหล่เนี่ย มันก็คงจะไม่ตรงใช่ไหม เราจะต้องแบ่งผมออกมาข้างหน้ากับข้างหลัง ใช่ไหม ถ้ามาอย่างนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ว่า จะต้องเพิ่ม ตัว S เข้าไปหน่อย ก็คือ เนี่ยมันโดนไหล่ ไหล่เนี่ย เราก็จะต้อง โค้งตามไหล่ ให้รู้ว่าตรงนี้มีไหล่ หรือจะแบ่งผมแบบคลิปก็ได้นะคะ แบ่งไปข้างหลัง แบ่งไปข้างหน้า ก็จะได้ทรงผมแบบนี้ เสร็จแล้ว อันนี้หันหลังค่ะ หันหลังไม่ยากเท่าด้านหน้าอยู่แล้วเนาะ ก็คือแบ่งมา อุ๊ย ผมจะต้องสั้นหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเกินเฟรม <laughs> เห็นไหมคะ กิ๊กก็ จะไม่วาดให้มัน แข็งมากเกินไปนะคะ ก็คือกิ๊กจะไม่วาดตรง มันติดเส้นโค้ง ไม่วาดตรงนี้ อย่างนี้ผิดนะคะ ไม่วาดตรงนี้ ไม่ เราจะไม่วาดตรงแบบนี้กันค่ะ จะต้องแบ่ง ส่วนที่1 ส่วนที่2 เดี๋ยว เอาเป็นเส้นแดงแล้วกันนะ ส่วนที่1 ส่วนที่2 ส่วนที่3 นี้ แล้วแบ่งเป็นช่อๆ จากนั้นเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงไปเลยค่ะ ผมหันหลังนะคะ เราไม่ได้ แบ่งว่าอันนี้ลมมาทางไหนเนาะ ซึ่งผมมันจะต้องตกลงมาอย่างนี้ นี่ก็คือลมมันมาข้างบนหัวเรา แต่ถ้าจะปลิวไปทางนู้นเนี่ย เดี๋ยวกิ๊บจะสอนอีกหน้าหนึ่งเนาะ โอเค ก็ดูไว้นะคะว่า นี้หน้าตรง ผมจะต้องตกมาอย่างนี้ อันนี้หน้าเงยนิดๆ ก็จะตกมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ เงยมาก เงยแบบเงยเลย ก็จะต้องตกไปข้างๆ หรือว่าจะตกตรงลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็ตก คล้ายๆหน้าตรงค่ะ ตกลงมานะคะ แต่ว่าแตกต่างกันแค่ตำแหน่งของหน้าม้า มันจะต้อง หน้าม้าจะต้องต่ำลง ก็พื้นที่ของผมเนี่ย มันจะต้องมากขึ้น เสร็จแล้วนะคะ หันข้าง หันข้างนี่ก็ ตกไปอย่างนี้ค่ะ ตกมา เดี๋ยวไม่เห็นภาพ เส้นสีแดงนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะฮะ ตกอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ตกลงมา แต่ว่าเราจะไม่ทำแบบผมตรง ขนาดนั้นนะคะ ความเป็นจริงผมของคนมันไม่ได้ตรงขนาดนั้น นอกจากจะเซ็ตผมแล้วก็ทำให้ผมมันแข็งเท่านั้นค่ะ โอเค หน้าต่อไปนะคะ อันนี้คือทฤษฎีของลมละ ก็คือถ้าลมมาทางซ้าย ซ้ายมือของเรา เราจะวาดผมแบบ ไปอย่างนี้ค่ะ ว้ายผมลมแรงจังเลย อะไรอย่างนี้ ผมจะต้องไปอย่างนี้นะคะ ปิวไปเลย ปึ๊บ แต่ว่า เพิ่มเติมนะคะ ก็คือกิ๊บจะไม่ทำผมแบบ ไปอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ก็คือ เราจะแบ่งเป็นช่อนะคะ ก็ช่อหนึ่ง ช่อที่หนึ่ง เป็นกลุ่มใหญ่ ช่อที่สองเป็นกลุ่มเล็ก เปลี่ยนสีก่อน กลุ่มเล็ก นี่ มันจะมี แบ่งความใหญ่ด้วยนะคะ แบ่งความใหญ่เล็กไปเรื่อยๆ ก็คือนี่ อันนี้จะเล็กสุด อยู่ข้างหลังนะคะ จะใช้เป็น ทฤษฎีของตัว S ก็ได้นะคะ นี่ เส้นอาจจะสั้นๆหน่อย แล้วข้างเนี้ยไม่ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันจะปิ้วข้างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องไปทางเดียวกันหมดนะคะ เห็นไหม ชัดเจนนะคะ มันก็จะปลิวอย่างนี้ แต่ว่า อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าลมมาอยู่ด้าน ขวา สมมุติเราเปลี่ยนตำแหน่ง ลมมาอยู่ด้านขวา แน่นอนค่ะ มันจะต้องปลิวไปทางนู้น ก็ คล้ายๆกับด้านซ้ายนะคะ ก็เหมือนกันเลยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ผมมันก็ จะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย มันจะไม่ไปอย่าง แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่ผิดนะ เดี๋ยวทำแบบที่ผิดให้ดู วาดเวอร์ๆนะคะ ให้เห็น ภาพจริงๆ อันนี้อาจจะเวอร์เกินไป <laughs> ผมมันจะไม่ปลิวตรงไปอย่างนี้นะคะ เวลาลมมันพัดเนี่ย มันก็จะต้องพัดแบบเนี้ย พัดอย่างเงี้ย ใช่ไหมก็ปลิว ปลิวขึ้นปลิวลงอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ การลงสีผมนะคะ อยากจะให้มันดูแบบว่า มันผิวมากขึ้นนะกิ๊บก็มีเทคนิคนะคะ ก็คือกิ๊บจะใส่ลูกผม ไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไร แต่ว่ากิ๊บเรียกว่าลูกผมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเราทำเป็นเส้นเล็กนะคะ ก็ เพิ่ม ตามผม ตามเส้นของผม แต่มันต้องใส่ทุกอันนะคะ ก็ใส่บางอัน ใส่บางจุด ใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ปึ๊บ จะดูผมแบบพลิ้วมากขึ้นนะคะ กิ๊บก็จะใช้ในงานทุกงาน ซึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ กับการสอนวาดผมให้พลิ้ว แค่เราเข้าใจทฤษฎีก็พอแล้วค่ะ ทฤษฎีของลมนะคะ แล้วก็ อยากจะเอาภาพมาเป็นเลฟก่อนก็ได้นะคะ เอาหน้าโครงหน้าแบบยากๆ ก้มเงยต่ำ นู่นนี่นั่น เอาแบบนี้นะคะ ฝึกแบบนี้ มันก็จะรู้วิธีว่าทำยังไงถึงจะให้ผมมัน พลิ้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กิฟด้วยนะคะ ตอนนี้จะถึง 1,000 แล้ว อยากจะให้สอนอะไรบอกได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย